ให้ฟัง background นิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์มันเป็นเพลงแบบ season change อะคือแบบฤดูที่แตกต่าง คือจริงๆเพลงนี้พี่จอยฟังมาประมาณ น่าจะสักกี่ปีได้วะ20 กว่าปีละ มันเป็นช่วงแบบ โอ้โห ทุกอย่างแม่ง twist and turn ในชีวิตมาก เชื่อไหมว่าตอนนั้นอะสมัยพี่เนี่ยมันเป็นเทปคาสเซ็ตหนูรู้จักเทปคาสเซ็ตกันปะ มันไม่ใช่แผ่นซีดีอะ แล้วมันก็ไม่ใช่ USB เสียบๆมันเป็นเทปคาสเซ็ตเลย ซึ่งตอนนั้นนักร้องคนนี้ก็ชื่อคุณบอยเนาะโกสิยพงษ์ถ้าจำไม่ผิด เออ แล้วก็แบบโดนเว้ยโดนมากเลยกับ moment นั้นแบบ เฮ้ยชีวิตเราต้องแต่ว่าฟังไปน้ำตาไหลพรากแต่แบบว่าไม่ได้ร้องไห้แบบเพราะความเสียใจนะ แต่มีความรู้สึกเข้าใจในเนื้อเพลงของเขาเลยว่า ฤดูกาลมันเปลี่ยนแปลงไป มันเป็นธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลง มันนี้ฝนตก พรุ่งนี้แดดออก อีกวันหนึ่งอาจจะแบบแดดออกพูดผิด อีกวันหนึ่งอาจจะหนาว อีกวันหนึ่งอาจจะแบบฟ้าอึมครึมหรือเศร้า นี่ในแง่ของธรรมชาติรอบตัวสำหรับประเทศไทย ส่วนต่างประเทศก็อาจจะมีสี่ฤดู เช่นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ spring summer ป่ะ winter and fall อะไรเงี้ย คือมันจะมีฤดูใบไม้ผลิฤดูหนาว ฤดู sorry ใบไม้ผลิแล้วอะไร summer ฤดูร้อนเขาเนาะ แล้วมันก็ร่วง ร่วงเสร็จแล้วก็หนาว winter พี่อะนะ อยากจะมาเตือนสติจังเลยอะว่า ธรรมชาติของคนเราอะ nature จะนะ always change like season change อย่างเงี้ย มันเปลี่ยนแปลงไป มันก็เหมือนกับคนเราอะพี่จอยจะบอกให้เลยว่า everybody นะ after you wake up หลังจากตื่นนะจ๊ะทุกคน you will face like these three things, three emotion อะ มันจะเป็นปฏิกิริยาของคนหนึ่งคนที่ทุกคนเลยในโลกเนี้ย เกิดมาเช้าจะมีอยู่สามอารมณ์ให้เลือก ถ้าอยากเลือกนะ แต่ถ้าเป็นผู้ดูมันจะเป็นอีกแบบนึงนะถ้าอยากเลือกจะเป็นแบบนั้น หรือมันเป็นแบบนั้นอยู่เช่น good day โอ้โห วันนี้แม่งโคตรมีความสุขเลย so happy แบบ overwhelm มากรักล้นใจแบบอิ่มเอม อันที่สองคือ bad day คือแบบแม่งเศร้าว่ะ dark ว่ะ อันที่สามคือแบบ so so อ่ะแบบก็เฉยๆอ่ะก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือเราทุกคนจะมีอยู่แค่นี้เลย มีสุข มีทุกข์ มีเฉยๆ เพราะฉะนั้นตัวเราก็เป็นได้สามอารมณ์ แต่เราจะเอาตัวเรา เราเห็นตัวเราว่ามันเป็นไง แต่เอาจิตใจความรู้สึกอะเข้าไปร่วมขบวนการของมันและปรุงแต่ง เช่นสุขก็โอ้โหโคตรสุขจนเวอร์จนแบบฝันไปถึงอนาคตการที่แบบโอ้โหยังไม่ใช่เลยอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน หรือ ทุกข์ซะเหลือเกิน bad day มาก แล้วก็เอาตัวเรากระโดดลงไปเล่นเป็นตัวละครตัวนั้นว่าโอ้โหฉันจะต้องดราม่าต่อก็คือเหมือนกับต่อยอดความรู้สึกหรือจะเรียกว่าปรุงแต่งในภาษาพุทธ ส่วนเฉยๆก็คือไม่สุขไม่ทุกข์ก็คือเหมือนกับแบบเป็นมนุษย์หุ่นยนต์อะยังไงก็ได้อะไรเงี้ย เราเป็นคนอื่นก็เป็น ปฏิกิริยาที่มันแสดงออกมาหลังจากนั้นแต่ละคนวันที่ดีแน่นอนเขาต้องยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาดีๆอะไรก็แบบว่าพูดอะไรแบบถึงจะว่ามาฉันก็แบบสบายใจยิ้มได้อะไรเงี้ยแต่ในขณะที่สมมติเรามี bad day ใครก็พูดดีๆหน้าตาก็ดีเขายิ้มให้เราเราอย่างหน้าบึ้งใส่เขาหรือเราเฉยๆแล้วก็แบบ ก็เฉยๆเห็นไหมเราแสดงอะไรออกไปเราเป็นอย่างไรคนอื่นทั่วโลกทุกคนก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจงเคารพในสิ่งที่เขาเป็นเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นเพราะว่าถ้าเราเข้าใจแล้วว่ามันมีแค่นี้ มันมีแค่แบบความอิ่มเอมเพราะความสุขความเสียใจเพราะความทุกข์ความเฉยๆเพราะมันก็เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ถ้าเข้าใจตรงนี้นะจะเข้าใจทุกอย่าง ทุกอย่างจริงไม่รู้จะพูดว่าอะไรแต่แบบมันทุกอย่างจริงๆ แล้วมันเป็นเหมือนกับธรรมชาติเราเข้าใจแล้วว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้แหละต้นไม้หนึ่งต้นก็เวียนไปตั้งแต่มันเล็กโตใหญ่ออกลูกเหี่ยวเฉาใบผลิใบแห้งหลวงตายไปลูกมาโตไป จนหมดอายุไขมันก็ตายคนเราก็เหมือนกันดีใจยิ้มแย้มเสียใจร้องไห้โกรธแค้นเขา แล้วก็เฉยๆมั่งอะไรปฏิบัติไปอะไรไปเป็น hermit mode ไปก็อยู่แค่เนี้ย บอกตรงเลยว่าใช้หลักตรงนี้นะแล้วไปใช้กับชีวิตประจำวันของทุกคนน่ะได้จริงๆ ไม่ต้องเอาใจเราไป ใส่กับคนอื่นดูข้างใน Learning inwards always เลยก็คือเข้ามาดูข้างในเลยว่าอ้าวเขาเป็นอย่างนี้กับเราเพราะอะไรอะเมื่อวานเขายังดีกับเราอยู่เลยทำไมวันนี้เขาแบบนี้ไม่ดีกับเราเลยอะไรเงี้ยแบบพูดจาแบบให้แสลงหูแล้วเรามาต่อยอดทำให้เราแบบโอ๊ยเสียใจน้อยใจดราม่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมล่ะเราไปคิดแต่ว่าทำไม เพราะหลวงพ่อชาญเคยพูดว่าจะให้คนทั้งโลกมาพูดให้เราสบายใจมันเป็นไปไม่ได้ เราก็แค่ดูว่าเฮ้ย เขาพูดมาแล้วมันกระทบแล้วเรากระทบเพราะอะไรอ่ะมันจริงไม่จริงแล้วต้องไปหาเหตุกันไหมว่ามันเพราะอะไรต้องแบบเถียงให้ตายเหมือนแบบ เหมือน ก็เป็นคลิปของหลวงพ่อชายคลิปนึงแหละที่ท่านแบบว่าพระพุทธองค์ท่านก็เขียนทำพระธรรมวินัยขึ้นมาด้วยความที่แบบพระแต่ละองค์ก็มีเหตุผลมาเถียงกันแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีความรู้สึกนอกเหตุเหนือผลเนี่ยคือเรามองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วเรารู้สึกว่าเราเข้าใจแล้วคำว่าเข้าใจคำเดียวคือแบบ understanding คำเดียวเลยนะมันจะพาเราไปสู่ พี่ใช้คำว่า in between เหมือนเดิมอะคือมันเป็นความรู้สึกแบบเข้าใจแล้วมันอยู่ในสภาวะที่ นิ่งอะ นิ่งแล้วมันเข้าใจแล้วมันแบบมันไม่รู้ดิมันจะสุขก็ไม่เชิงมันจะทุกข์ก็ไม่ใช่คือมันเข้าใจอะมันเข้าใจจริงๆเลยพี่อยากให้ทุกคนได้หันกลับมาดูใจตัวเองและเข้าใจตัวเองซะก่อนก่อนที่เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์ใครหรือว่าไปตำหนิติเตียนไป judge เขาไปแบบตัดสินเขาไปแบบ เหมือนกับอะไรอะ ให้นิยามของเขากับการกระทำของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควร เพราะเราก็ต้องเคารพเขาในขณะเดียวกันเขาจะเคารพเราหรือไม่เราไม่ต้องสนใจหรอกเพราะถ้าสมมติเรามามัวมองว่าคนอื่นยังไม่เคารพเราเลยเราต้องทำทำไมอันนี้คือตัวตนมันเยอะเพราะฉะนั้นเราก็เฉยๆกับของเราเราดูใจของเราเนาะทุกครั้งที่เรา learning เข้าไปข้างในอ่ะเรียนรู้เข้าไปข้างในใจเรามากเท่าไหร่เนี่ยมันจะเป็นการฝึกในทุกๆวันค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยก็คือ consistency คือความสม่ำเสมอมันอาจใช้เวลาจาก3วันโกรธเป็น1วันโกรธเป็นครึ่งวันโกรธเป็น6ชั่วโมงเป็น3ชั่วโมงเป็นนาทีเป็นวินาทีแล้วก็แป๊บๆได้อันนี้ได้จริงๆพี่ฝึกแล้วล่ะ ตอนแรกก็งงว่าทำไมมันเกิดปฏิกิริยาคือตัวพี่เองอ่ะเพิ่งเกิดล่าสุดเลยคือ มันเจอแบบคนเดิม แต่อยู่ๆเขาก็ปึ้งขึ้นมาในคำพูดคำหนึ่งซึ่งแบบหุ้ยเราตกใจว่าเขาพูดคำนี้กับเราอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็จิตตกหน่อยนึงเว้ยแล้วพี่ก็เฮ้ยเราต้องเก็บมาคิดดูวะคือเขาพูดก็โมเมนต์นั้นเราทำผิดเราก็โอเคเราก็ขอโทษแต่เขายังติดใจอยู่มันก็เรื่องของเขาดีกว่าไหมอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของเขาเราผิดแล้วเราทำงานผิดพลาดจริงๆเราก็ยอมรับ แต่ถ้าสมมุติเราเอาเขามาใส่ใจตลอดมันจะอยู่ข้างในพี่ก็มาเช็คตัวเองนะพี่จอยอะมาเช็คตัวเองว่าแบบเฮ้ยครั้งนี้คือมันเร็วขึ้นไหมมันก็เร็วขึ้นแล้วมันก็วางได้อะไรเงี้ยคือมันต้องผ่านการฝึกฝนหมั่นดูอะหมั่นดูที่พี่บอกว่าไอ้พวก painting say ต่างๆที่พี่จอยทำอันนี้ก็เพิ่งทำล่าสุดคือจริงๆแล้วมันเป็นความรู้สึกอย่างภาพนั้นนะก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็เข้าใจมันมองเหมือนกับแบบเปลือกของไม้ที่มันไม่ค่อยกระเทาะออกอ่ะเหมือนที่พี่เคยพูดเสมอว่าต้นไม้หนึ่งต้นอ่ะมันจะมี3 step คือมีแก่นมีตัวเปลือกใหญ่ๆข้างนอกอันนี้เหมือนสีของมอสที่มันจะแบบเกาะจนมันจะหลุดออกมาแล้ว พอแก่นแล้วก็เป็น โทษเป็นเปลือกเป็นกระพี้กระพี้ก็คือตัวเนื้อมันนะเนาะแล้วก็แก่นก็คือแก่นกลางเหมือนพระธรรมเลย เวลาจะเรียนรู้อะไรเราเรียนเข้าไปให้ลึก การจะศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่ง ขออนุญาตหาอีกทีหนึ่งเนาะ painting says ของพี่มันอาจจะดูแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวสำหรับใครบางคนพี่ถามพี่จอยพี่จอยก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวหรอกแต่บางทีอ่ะตอนขณะที่เราระบายสีลงไปหรือเอาสีลงไปเราอาจจะวาดไม่เป็นเนาะใช้คำว่าสีละเลงลงไปแล้วกันแต่ถ้าถอยออกมามองในมุมมองหนึ่งเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ แล้วโมเมนต์นั้นน่ะที่เราจะโหลดสีนั้นไปอย่างเงี้ยเพราะอะไรอะไรเงี้ยเราจะเห็นความขุ่นมัวเห็นความสดชื่นเห็นความอยากที่อยากให้มันเป็น บางครั้งจะรู้สึกแบบโอ๊ยทำไมไม่เสร็จสักทีเนี่ยเห็นความใจร้อนของเรา คือขั้นตอนขบวนการ painting sales ของพี่อ่ะมันเป็นอะไรที่ไม่สามารถจะ ทำแค่ครั้งสองครั้งแล้วมันหายได้มันต้องค่อยๆแกะใจตัวเองสำคัญคือเราต้องเปิดใจตัวเองด้วยว่าการที่เราจะเริ่มทำเนี่ยสีที่เราจะโหลดไปเนี่ยเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะว่า เราอยากลงสิ่งนี้เพราะอะไร แล้วลึกๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่เจอให้มันออกมาอีก ไม่เจอให้มันออกมาอีก มันขุ่นมัวยังไงให้มันออกมาอีก พอมันสว่างแล้วก็ดูมันดูความสว่างแล้วมันก็จะนิ่งแล้วมันจะเบาแล้วมันจะกลับมาอีก เพราะว่าไอ้พวกกิเลสต่างๆเนี่ยรักโลภโกรธหลงอะมันค้างเป็นตะกอนในแต่ละคนอะมันค่อนข้างเยอะ แล้วกลายเป็นตัวตนของเราไอ้เปลือกสามเปลือกข้างหลังเนี่ยมันก็เยอะ เพราะฉะนั้นคือกิเลสบวกตัวตนของเราเนี่ยมันหนา การที่เราจะกระเทาะทั้งตัวตนด้วย ทั้งเปลือกของเราออกมาด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็ต่อสู้กับไอ้ความโลภทั้งหลายรักโลภโกรธหลงทั้งหลายเนี่ยมันต่อสู้กันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นต้องมีความแข็งแรงมากๆ ในการที่จะยอมรับในสิ่งที่เราจะวาดออกมาในแต่ละภาพไม่ได้ แล้วก็ต้องเปิดใจตีความจริงบางภาพของพี่ก็แบบโอ้โหโคตร dark อะบอกตรงว่าแบบ dark มากพยายามมากอยากให้เขามารักก็แบบระบายสีแดงไปซึ่งแบบโอ้โห ฉันไม่ได้รู้สึกแบบว่า in love เลยแต่ฉันอยากได้คนคนนี้มาเป็นแฟนฉันอะไรเงี้ยมีบางภาพก็มี บางภาพก็อยากแบบอยากได้เงินได้ทองอะไรเงี้ยมันก็แบบออกมาเป็นเงินเป็นทองอะไรเงี้ยมันเป็นความอยากอะซึ่งพอมาดูย้อนหลังอะมันจะเห็นในความละเอียดมากขึ้นของอารมณ์ขนาดนั้นว่าบางทีเราตามไม่ทันหรอกว่าณตอนนั้นน่ะเรามีความอยากซะจนงานที่เราออกมามันเยอะ ส่วนในเรื่องของ spiritual อีกแบบหนึ่งที่แบบว่าเป็น connect ที่พี่แบบปึ้งปึ้งข้างในอันนั้นมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอันนั้นไม่ได้เอามาพูดถึงเนาะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไร supernatural นิดนึงละกันแต่ทุกภาพส่วนใหญ่มันก็จะเป็นช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ วาดอะไรไปก็เป็นสถานที่นั้นที่ไปเจออะไรประมาณนี้เออมันเป็นเหมือน prophecy สำหรับพี่มันก็จะมีภาพหมวดหนึ่งที่มันเป็นการ connect แล้วพี่ก็วาดลงไปแล้วมันดันเป็นอนาคตของเหตุการณ์บางอย่าง ซึ่งบางอันก็6เดือนบางอันก็ปีบางอันก็2ปีเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งพี่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่มันเกิดขึ้นแล้วก็เอาภาพนั้นแล้วก็มาโพสต์ลงแล้วก็อ้าวแล้วก็มาดูว่าเออมันใช่หรือสถานที่ต่างๆที่ไป มันก็มีเรื่องราวของมันเป็นวาดออกมาเป็นแผนที่ของจังหวัดนั้น แผนที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือความเหลือเชื่อนอกใช้วิจารณญาณหมดนั้นพี่จะไม่ค่อยมาเล่าให้ฟังเท่าไหร่ยกเว้นคนที่สนิทจริงๆ แต่ว่าการที่ทำช่อง YouTube ขึ้นมาแบบ Smiling Healer เนี่ย คือ พี่ขออนุญาตแชร์ส่วนหนึ่งคือในช่วงที่เวลาพี่ dark ลงมากๆ เมื่อประมาณน่าจะ กี่ปีแล้ววะ4 ปีได้มั้งตั้งแต่โควิดอะ2020 21เนาะโควิดมา20น่าจะ20ปลายปลาย21พี่จอยอะอายุ57แล้วเนาะก็ไปฉีดฟิลเลอร์ฉีด โบท็อกซ์อะไรเงี้ยคือแบบ ความรู้สึกจิตใจเรามันลงแต่เราไม่อยากให้หน้าเราแก่ไงแล้วก็ไปทำทุกอย่างเลยหน้ามันก็เด็กขึ้นมาแล้วก็มีความรู้สึกหลอกตัวเอง เพราะว่าเราใช้ ทั้งฟิลเตอร์กล้องทั้งอะไรรู้สึกแบบหน้าตัวเองเด็กขึ้นมามากเลย แล้วก็แบบโอ้โหวิ่งหารักแท้มากชั่วโมงนั้นแบบ จนความรู้สึกเพื่อนใครไม่รู้ไปเจอที่วัดคนนึงเขา trigger พี่ไว้เขาบอก you are so fake อะพี่ก็เออว่ะจริงอะ คือแบบผู้ชายเห็นรูปแบบแม่งต้องชอบอยู่แล้วเพราะมันสวยไงมันสวยมากอะ แต่ในความเป็นจริงคือไม่ใช่หน้ามึงโคตรเยินอะคือแบบฝ้าเต็มมากแล้วก็แบบ dark มากดำมากเลยอะไรเงี้ย พี่ก็เลยมองว่าถ้าเราไม่ยอมรับ ความจริงว่าเราเป็นอะไร แล้วเราไม่หยุดที่จะวิ่งตามหาสิ่งที่มันไม่มีนะ ทำยังไงก็กลับมาอยู่ภายในไม่ได้ กฎข้อแรกเลยคือหยุดทุกอย่าง วิ่งตามหาทุกสิ่งอยู่กับปัจจุบัน และเข้าไปอยู่ข้างในให้ได้ เข้าไปหาตัวตนของตัวเองให้ได้ พี่จะค่อยๆเข้ามาเพิ่มใน ตัว7 step ของ inward อะเนาะว่ามีอะไรบ้าง learning inwards อะinner self ตัวนี้คือตัวแรกเลยคือเราต้องหยุดทุกอย่างก่อน นิ่งก่อน นิ่งแล้วก็อย่าเพิ่งคิดอะไรฟุ้งซ่าน อันนี้คือ step แรกเลย ก็ขอให้เป็น step ที่ทุกคนก้าวไปได้ด้วยการเข้าใจในธรรมชาติ ตั้งแต่พี่พูดตั้งแต่แรกเนาะในการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติฤดูกาลในการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของคนมีgood day bad days มี so so day อะไรอย่างเงี้ยเออวันดีวันร้ายวันเฉยๆของเขาเราก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเข้าใจสองสิ่งนี้ก่อนนะ เอาตัวเรากับธรรมชาติก่อนไอ้ส่วนคนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะมันจะมีครอบครัวมีเพื่อนมีrelationship พวกแฟนพวกลูกอะไรอย่างเงี้ยอีก แล้วก็สังคมเพื่อนทำงานอันนั้นเดี๋ยวมันจะค่อยๆค่อยๆแก้ไขไป แต่ขั้นต้นคือเข้าไปตรงนี้ก่อนข้างในของเรานะจ๊ะแล้วก็เข้าใจธรรมชาติ คลิปนี้พี่จะค่อยๆเพิ่มรายละเอียดเข้าไปว่าทำอย่างไร ถึงจะกลับไปสู่ข้างในของเราและเข้าใจภายในของเราได้ดีขึ้น การนั่งสมาธิการอะไรก็แล้วแต่ที่แต่ละศาสนาสอนให้ รับรู้อยู่กับปัจจุบันน่ะ พี่จะไม่ใช้คำพวกนั้นมากเกินไป เพราะว่า บางคนอาจจะแบบว่ามันเยอะไปอ่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยเออพี่จอยเข้าใจได้นะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันต้องใช้แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกแหละ ก็ หยุดทุกอย่างแล้วก็ มองรอบๆตัวว่าตอนเนี้ยเหลืออะไรมีอะไรเป็นอะไรมองตัวเองก่อน เอออยู่กับตัวเองเสร็จแล้วก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ค่อยๆ ฝึกวันละนิดวันละนิด มันใช้เวลามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายในแบบ3 เดือน6 เดือนพี่ว่าไม่ได้อะถ้าจะเปลี่ยนได้ดีจริง ๆอะต้องมีหลักปี หลักปีนี่คือแบบ จะค่อยๆนะกระเทาะ3 เดือนแรกจะอันนึง แล้วก็ค่อยๆขยับไปขยับไปขยับไป จนมันสมบูรณ์แล้วเข้าใจทุกอย่างแล้วมันจะเป็นความนิ่งที่แบบเข้าใจอะ ใช้เวลา ถ้าไม่ท้อซะก่อนแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะแบบ ไม่จำเป็นจะต้องแบบทำไปเพื่ออะไร เออพี่จอยไม่ได้ต้องการแบบว่า ให้ทุกคนมาถามว่าแล้วทำไปเพื่ออะไรพี่ก็ ทำแล้วมันดีวะล่ะก็ลองดูไหม เออลองดูว่าทำแล้วรู้สึกว่าโลกมันมีอยู่แค่นี้ไง เออหรือว่าพอความทุกข์มาแล้วไม่รู้จะรับมือกับมันยังไงอยากเป็นอย่างนั้นไหมล่ะ หรือว่าสุขมาปุ๊บก็โอ้โหถาโถม แล้วพอมันหมดความสุขไปทุกข์มาอย่างเงี้ย แล้วรับมือไม่เป็นเอางั้นอีกไหมอ่ะมันก็วนลูปอยู่อย่างเงี้ยนะสมมุติเราถอยมาตั้งหลักอยู่กับตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะมีความแข็งแรงปุ๊บเนี่ย สุขวิ่งเข้ามาเราก็รู้แล้วไง แล้วก็เออบริหารมันเป็นแล้วไงเออมันความสุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์ทุกข์มาอย่างเงี้ยเออใครจะพัดภาคจากไปอะไรเงี้ยเรารับมือได้หมดไง เพราะเราแข็งแรงเรารู้ไงลูกเล็กลูกใหญ่ลูกกลางขนาดไหนพายุไหนวิ่งเข้ามาเงี้ย เราไม่ต้องมานั่งโอ้โห ฟูมฟายทุก step จนแบบว่าตายแล้วจิตใจคนเราจะไปสู้อะไรไหว ฝึกเอาไว้ให้แข็งแรง หลวงพ่อวัดป่าวชิรบรรพตวันก่อนพี่ก็เข้าไปเหมือนระลึกถึงท่านนะเนาะแล้วก็นึกได้ว่าหลวงพ่อเคยพูดว่าไม่ต้องกลับมาวัดหรอก ใครที่ฝึกได้แล้วไปใช้ในชีวิตประจำวัน ฝึกอินทรีย์ให้มันแข็งแรง หลวงพ่อจะพูดอย่างนี้ อินทรีย์ก็คือกายกับไอเนี่ยร่างกายเราอะกับจิตใจเราให้มันแข็งแรง พอมันแข็งแรงแล้วอะมันสู้ได้หมดทุกสถานการณ์เลย เพราะนั้น สภาวะในโลกปัจจุบันนี้เนาะมันมีหลายอย่างมากเลย ถ้ายิ่งไปอยู่ดูรู้ข่าววงนอกมากแล้วไปแบบโอ้โหสรรเสริญนินทารวมเขาเรียกอะไรนะ ไปว่าไปตำหนิเขาเมื่อไหร่เงี้ยจิตมันไปปุ๊บมันจะเหนื่อยเนาะพยายามกลับเข้ามาหาตัวเองกันให้มาก ๆ พี่ห่วงทุกคนนะ โลกเราสมัยนี้อย่างที่บอกเนาะมันเร็ว พี่ก็อาศัยช่อง YouTube ที่พี่มีคนตามอาจจะไม่มากนัก และพี่จอยเองก็ ค่อยๆพยายามที่จะรวมให้เริ่มทำกันได้สักทีหนึ่งการกลับเข้ามาหาตัวเองก็คือเข้ามาอย่างไร เริ่มด้วย step แรกนะคะ ลองทำกันดู แล้วก็ถ้าใครมี ข้อสงสัยหรือคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ละกันพี่จอยจะอยู่ในช่อง YouTube ประมาณนึงนะคะ ก็ขอฝากช่องนี้ไว้ละกันอาจจะคนติดตามยังไม่เยอะ แต่ว่าอาจจะเป็นจุดประกายเล็ก ๆ ที่จะช่วยให้ผู้คนที่แบบบางทีไม่รู้จะไปทางไหน แล้วก็รู้สึกแบบจะทำยังไงต่อดีอ่ะมันก็มีความสุขหมดแล้ว และอะไรคือสุขที่แท้จริงคือทางโลกเนี่ยโอ้โหร่ำรวยมหาศาลมีเงินมีทองเยอะแล้ว แต่สุดท้ายมันยังไม่สุขมันไม่เต็มสักทีอ่ะเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็ลองแชร์คอมเมนต์กันมาดู แล้วก็พี่จอยจะพยายามค่อยๆไล่ไปทีละข้อนะคะ วันนี้ขอเริ่มในหัวข้อของ Learning inwards ที่เข้าไปดู inner self กันก่อน เพราะเราจะค่อยๆไต่ไปทีละอันทีละอันทีละอันเนาะขอให้เข้าใจธรรมชาติกัน แล้วก็ขอฝากพลังงานดีไว้วันนี้กับห้องที่ยังเปิดๆของพี่เหมือนเดิมนะจ๊ะที่รักจ๋าแล้วก็ใครสนใจภาพยังไง เดี๋ยวจะค่อยๆแอดไปเนาะเผื่อใครจะสนใจซื้อภาพก็ยินดีนะคะ ยินดีเพื่อจะมาเป็นรายได้ส่วนหนึ่งก็ ไปทำบุญเหมือนเดิมแหละ แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนทั่วไปแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมานั่งค่อยๆประมูลเอาภาพมาวางข้างหลัง แล้วก็มาถามกันดูเนาะว่าชอบภาพไหนอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจว่าวิธีการขายเป็นอย่างไร แต่ว่าอย่างไรเสียก็อาจจะต้องมีการหารายได้จากในช่อง YouTube นี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มในส่วนนี้ ขอฝากวันดีๆคืนนี้ไว้กับทุกคนเนาะเราจะได้ฟังเพลงของพี่บอยแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ